ไอตัวความทุกข์ร้อนแบบนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยไปยึดมั่นถือมั่น อย่าง คุณป้าเมื่อกี้เนี่ยพูดว่า โอ้เรียกป้าเรียกไม่ได้ต้องเรียกพี่ใช่ไหม เรียกพี่พอนะเรียกน้องได้ไหม คุณน้องเลยได้ไหมทั้งนั้นอ่ะเอาไม่เอาด้วยเอาพี่นะ นี่ไม่รู้จักปล่อยวางเห็นไหม เท่าไหร่นะ ก็70 กว่านะ เรียกพี่พอใช่ไหมเอาพี่ก็ได้อ่ะ อย่างคุณพี่ที่เขาบอกเมื่อกี้นี้เนี่ย เขาบอกว่าการมีสามีอยู่ในปัจจุบันแค่นี้ก็ทุกข์พอแล้วใช่ไหม ผมไม่ทุกข์เลยเหรอ นั้นอยู่อีกสัก100 ปีนะเลี้ยงดูกันไปอย่างนี้แหละ เราก็อยู่ด้วยนะอย่าเพิ่งตายนะ <laughs> มันจะตายก่อนใช่ไหมเดี๋ยวลองดูใครตายก่อนกันทีเนี้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ว่า คนบางคนเนี่ยเวลาเจออะไรก็แล้วแต่เนี่ยความทุกข์มันเข้าจู่โจมในชีวิตเรา ไอ้ตัวความทุกข์ที่มันเข้าจู่โจมในชีวิตเราเนี่ยมันเกิดจากการที่เราไปพบเจอมันไปกระทบกระทั่งมัน เวลาเราไปกระทบกระทั่งอย่างเช่น บางคนบอกว่าเราเนี่ยเป็นหนี้สิน เวลาเป็นหนี้สินเป็นความทุกข์ไหม เป็นความทุกข์นะใครบ้างเป็นหนี้แล้วไม่เป็นทุกข์ยกมือ ไม่มีมันทุกข์หมดอะเวลามันจะจ่ายทีนึงมันหาจ่ายยากมากเลยใช่ป่ะมันมีความลำบากลำบนในการจ่ายอย่างยิ่งนั่นแหละมันจึงเรียกว่าความทุกข์ ความทุกข์เพราะอะไรเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเรา บวกกับการอะไรที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น แบบไม่มีประมาณของเราเอง ดังนั้นต้นเหตุของความทุกข์จริงๆเนี่ยเกิดจากผัสสะ ผัสสะเนี่ยเป็นเหตุของกรรม ผัสสะเป็นเหตุของความทุกข์ของชีวิตเรา ความสุขก็เกิดจากผัสสะนะ ตาไปมองเห็นสิ่งที่น่าพอใจเกิดความสุขไหมเกิดความสุข เวลามันเกิดความสุขเกิดจากที่ที่เราเกิดความพอใจอ่ะนี่หมดมีความสุขไหม มีความสุขนี่เรียกว่าอะไรมันแก้ไขตัณหาคือความอยากของตัวเองได้อย่างจบสิ้นแล้ว อะไรเป็นต้นเหตุของการเป็นหนี้เป็นสินบางคนเป็นหนี้ชอบบ่นว่าอะไรกูไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้วะต้องมาเป็นหนี้เป็นสินชดใช้เงินทองกับชาวบ้านเขาแบบนี้แต่ความเป็นจริงหนี้สินที่เกิดจากใครเกิดจากเราเองเห็นไหมไม่ได้เกิดจากใครแต่ทำไมไปบ่นโทษเจ้ากรรมนายเวรโทษวิบากกรรมเก่าที่ผ่านมาแต่ความเป็นจริงเป็นเพราะอะไร สันดานตัวเองไม่รู้จักพอถูกต้องไหม พอเวลาเราไม่พอมันตอบสนองต่อความอยากของตัวเองไม่จบไม่สิ้นเราก็ต้องอะไรไปหยิบยืมเงินชาวบ้านมาเพื่อตอบสนองต่อความสุขในปัจจุบันของตัวเอง พอเวลาวันหนึ่งเรามาตอบสนองต่อความสุขของตัวเองมันไม่รู้จักพอก็เป็นหนี้พอเวลาเป็นหนี้ใช้เขาไม่ได้ก็เริ่มเป็นทุกข์จากการเป็นหนี้หรือแม้แต่ใช้ได้ก็ตามแต่สุดท้ายแล้วการใช้หนี้นั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้เรามีความสุขได้เพราะเราอยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างอื่นแต่ต้องมานั่งกดตัวเองเพื่อที่จะใช้หนี้ตัวนี้ให้จบให้สิ้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นเพราะอะไรตอบสนองต่อความอยากของตัวเองไม่ได้เนี่ยเรียกว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นจากผัสสะเพราะอะไรมันกระทบเราในชีวิตประจำวันทุกวันเป็นประจำเราจึงเกิดความทุกข์ร้อนอยู่เป็นประจำทุกวันเนี่ยแหละเรียกว่าต้นเหตุของความทุกข์ ถ้าเอาต้นเหตุของความทุกข์จริงๆเนี่ยพุทธเจ้าไล่จากเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ผัสสะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบกับรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาคือความสุขบ้างความทุกข์บ้างความไม่สุขไม่ทุกข์บ้างนี่เรียกเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมี ตัณหาตัณหาคือความอยาก มีใครในที่นี้ไม่มีความอยากมีไหมไม่มีมันอยากด้วยกันทุกคนถูกต้องไหมเพราะมีความอยากเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน เพราะเวลาเรามีความอยากเราก็อะไรอยากยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเรา คนอยากมีสามียึดมั่นในสามีว่าเป็นของฉันไหมเป็นคนอยากมีภรรยายึดว่าภรรยาเป็นของฉันไหมเป็นมันยึดหมดเพราะอะไรเพราะมันมีความอยากเป็นตัวตั้ง ถ้าไม่อยากมีสามีจะมีความทุกข์ร้อนเพราะสามีได้ไหม ไม่ได้ไม่อยากมีภรรยาจะมีความทุกข์ร้อนเพราะภรรยาได้ไหมไม่ได้ไม่อยากมีลูกจะมีความทุกข์ร้อนเพราะลูกได้ไหมก็ไม่ได้แสดงว่ามันเกิดจากความอยากเมื่ออยากได้อยากมีอยากเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาพอเวลามันอยากได้มาเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเรานั่นแหละความทุกข์มันจึงเกิดขึ้น อย่างสมมุติเรื่องเนี้ย สมมุติว่าอาจารย์มีขันอยู่ใบหนึ่งเนี่ยขันใบเนี้ยเป็นขันของพวกเรา ทุกคน ทีนี้ถ้าขันใบนี้เนี่ย มันเป็นขันของอาจารย์สมมุติเป็นของอาจารย์ แล้วอาจารย์เนี่ยเอาขันใบนี้มากระโถนก็ได้กระโถนใบนี้เป็นของอาจารย์ กระโถนใบนี้เป็นของอาจารย์ถ้ากระโถนใบนี้หายอาจารย์จะทุกข์ใจไหม ถ้าเป็นของอาจารย์ย่อมทุกข์ใจถูกต้องป่ะในทางกลับกันถ้าเรามีทองคำ1 บาทไอ้ทองคำ1 บาทเราหายเราทุกข์ใจไหม ถ้าทองเส้นนี้ไม่ใช่ของเราเราทุกข์ไหม ถ้ามันหาย ไม่ทุกข์เพราะอะไรมันไม่ใช่ของเราถูกต้องป่ะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นของของเรา ไอ้สิ่งนั้นแหละจะนำมาซึ่งความทุกข์ของเรา แต่อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ของของเราไอ้สิ่งนั้นจะไม่นำมาซึ่งความทุกข์ของเรา ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราไปแสดงความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของอะไรก็แล้วแต่ที่เราเข้าไปแสดงความเป็นตัวเป็นตนในมันไปยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนของมัน ไอเหตุปัจจัยตัวนั้นแหละจะนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนอย่างยิ่งในชีวิตของเราในปัจจุบัน ดังนั้นหน้าที่เราคืออะไรฝึกตนเอง ให้รู้จักต้นเหตุแห่งความทุกข์แบบเนี้ยเรื่อยๆ ให้ตัวเองรู้จักต้นเหตุแห่งความทุกข์เรื่อยๆ ต้นเหตุของความทุกข์ของเราคืออะไรเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกผัสสะเป็นเหตุ ดังนั้นขอให้เราเนี่ยพยายามศึกษาว่าไอ้ต้นเหตุของความทุกข์ในชีวิตเรามันเกิดได้จากตาหูจมูกลิ้นกายเราไปกระทบกับสิ่งเหล่านั้น ตาไปมองเห็นจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสใจเข้าไปรู้สึกตัวนี้แหละเป็นต้นเหตุของการเกิดขึ้นของความทุกข์ในชีวิตเรา คำถามคือ เวลาเราได้ยินเสียงคนนินทาเราอะเราเกิดความทุกข์ในใจถูกต้องปะแต่ในขณะเดียวกันเขาไปนินทาเราในห้องแต่เราไม่ได้ยินเราจะทุกข์ไหม เพราะอะไรเรายังไม่ได้ผัสสะกระทบถูกต้องไหม แต่เมื่อไหร่ก็ตามผัสสะกระทบคือมีคนมาบอกเราว่าไอ้คนนี้นินทาเราโกรธหรือยังเริ่มโกรธเลยเริ่มไม่พอใจทันทีเลยถูกต้องป่ะเพราะอะไรมันยึดเลยว่าไอ้เนี่ยกำลังด่าฉันเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นเลยนี่แหละคือต้นเหตุของความทุกข์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนอะไรให้เราสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าลิ้มรสสักแต่ว่าสัมผัส ไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับมันได้ยินแล้วทำยังไงทิ้งเลยไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดไม่ต้องไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อเขาวางใจเป็นกลาง ให้เราเนี่ยมีความสุขอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปกังวลกับสิ่งใดแค่นี้ใจมีความสุข ความสุขเกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่ไปสนใจกับสิ่งเหล่านั้นความสุขย่อมเกิดขึ้นความทุกข์ร้อนย่อมเสื่อมสลายแตกทำลายไปดังนั้นหน้าที่เราคือได้ยินอะไรมาทิ้งฟังอะไรมาทิ้งเห็นอะไรมาทิ้ง ลิ้มรสอะไรทิ้งไม่ต้องไปปรุงแต่งไม่ต้องไปปรุงแต่งในสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นตัวตนของเราวาง พอเวลาเราวางได้ใจเราจะสบายไหมสบายอาจารย์ระหว่างคนยืนอยู่สองคนคนหนึ่งหิ้วของพลุงพลังแต่คนหนึ่งตัวเปล่าเล่าเปลือยใครมีความสุขกว่ากัน อีกคนยืนตัวเปล่าย่อมมีความสุขกว่าถูกว่าอะไรมันไม่หนัก อีกคนถือของก็หนักต่อไปอีกคนเดินตัวเปล่าเล่าเปลือยตัวเดินตัวสบายไหมสบายจะเดินขึ้นเดินลงจะไปไหนมาไหนสบายไหมสบายแต่อีกคนแบกของอะไปไหนก็หนักตลอดเวลาเดินไปไม่กี่ก้าวก็เหนื่อยไหมเหนื่อยเพราะอะไรมันแบกของตลอดเวลานั่นแหละความทุกข์มันเกิดขึ้นจากการแบกของหนัก และของหนักในความหมายของพระพุทธเจ้าคืออะไรขันธ์ห้านั่นแหละคือของหนักรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไอ้ห้าตัวนี้แหละ เป็นสิ่งที่เป็นของหนักในชีวิตเราคืออุปทานความยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสิ่งว่าเป็นของเราใครเป็นของตัวของตนใครมีของของตัวเองมากเท่าไหร่ไอ้คนนั้นยิ่งหนักมากเท่านั้นใครไม่มีของอะไรเป็นของตัวเองเลยไอ้คนนี้เบาจะไปไหนก็เบาสบายจะไปทำอะไรก็ไม่ต้องหวงแหนในสิ่งใดเพราะอะไรเขาสามารถใช้ชีวิตตามเหตุตามปัจจัยด้วยความเบาสบายไม่ต้องหนักในภาระที่ไปยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสิ่งว่าเป็นของตัวของตน แบบนี้ง่ายมากเลยเพราะวิธีการเดินออกง่ายๆคือเดินตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญาสามข้อทำให้ได้ ศีลห้าชุมชนเราเป็นชุมชนมีศีลห้าไหม ทุกวันนี้เรายังมีการฆ่าสัตว์อยู่หรือเปล่า ตบยุงยังตบไหมถ้าตบอยู่ก็แสดงว่ายังขาดตกบกพร่องในศีลห้าอยู่นะ ยังมีการเจอมดแล้วเอาใบก้อนไปฉีดมันอยู่มีไหมถ้ายังมีก็แสดงว่ายังขาดตกบกพร่องในศีลห้าอยู่เห็นไหม ให้เรามีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ซะเพราะอะไรรู้ไหมวิบากอย่างเบาของการฆ่าสัตว์เป็นไปเพื่ออายุสั้น หรือมีโรคภัยไข้เจ็บมาก ดังนั้นถ้าใครอยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บไม่ลุมเล้าอายุยืนให้ทำอะไรรักษาศีลห้า บางคนอาจจะเถียงบอกว่าไม่เห็นจริงเลยอาจารย์ทุกวันนี้ฉันอยู่จนแก่หัวงอกขนาดนี้แล้วเนี่ยอายุ70 80 90บอกว่าอายุไม่สั้นยังไงฉันก็ยังฆ่าสัตว์เป็นเรื่องปกติแต่อายุฉันยังยืนอยู่เลยอันนี้เรียกว่าวิบากในอดีตคือเราเคยทำบุญมาในอดีตอดีตชาติเราอายุยืนในปัจจุบันได้เพราะอดีตชาติเราอาจจะไม่ฆ่าสัตว์มาไงปัจจุบันชาติเราจึงอะไรอายุยืน แต่อนาคตข้างหน้าถ้าปัจจุบันเราทำถ้าปัจจุบันขณะเราเนี่ย เราทำปาณาติบาตเกิดไปชาติหน้ามันจะอายุสั้นนะ เราเคยเห็นไหมบางคนเนี่ยตายก่อนวัยอันควร บางคนเนี่ยลูกเราตายก่อนเราก็มีบางคนเนี่ยเกิดมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บตั้งแต่กำเนิดอยู่ไม่นานก็ตายก็มีถูกต้องป่ะเพราะอะไรนั่นแหละวิบากอย่างเบาของการทำปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์มาตั้งแต่อดีตชาติจึงทำให้ชาติเนี่ยเขามีอายุสั้นเพราะอะไรโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้าเขาเยอะ เพราะฉะนั้นบางคนป่วยติดเตียงบางคนอะไรเนี่ยวิบากอันเนี้ยเป็นแค่วิบากอย่างเบาในการที่ทำให้เขาเนี่ยต้องได้รับผลจากการกระทำในส่วนนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากรับผลในการกระทำของส่วนนี้ทำอะไรละเว้นจากการฆ่าสัตว์เริ่มตั้งแต่ปัจจุบันอาจารย์เนี่ยเริ่มรักษาศีลข้อนี้เนี่ยตั้งแต่สมัยบวชเมื่อตอนอายุ24 23 24